สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาหาครนง่ายๆด้วยการหารสั้นนะคะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ เรามาดูตัวอย่างอันแรกเลย จงหาครนของ 12 18 แล้วก็ 24 เราก็ตั้งหารสั้นเลย แล้วเราก็ดูว่า เอ๊ะ ตัวเลขอะไรนะที่จะหารได้อย่างน้อย 2 ตัว อย่างน้อย 2 ตัว แปลว่าหารได้ 2 ตัว หรือ 3 ตัวก็ได้นะคะ พอดีอันนี้เป็นเลขคู่ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ย 2 หารได้ทั้งหมดนะคะ 2 6 12 2 9 18 แล้วก็ 12 2 24 จากนั้น 6 9 12 ก็ยังใช้แม่ 3 ซึ่งหารได้ทั้งหมดอยู่นะคะ 3 2 6 3 3 9 3 4 12 ตรงนี้เนี่ยอะไรนะที่หารได้อย่างน้อย 2 ตัว ก็ยังเป็นแม่ 2 อยู่นะคะ 2 1 2 แต่ว่า 2 หาร 3 ไม่ได้เราก็ดึงลงมา แล้วก็ 2 2 4 จากนั้นเราก็หารต่อไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยครนของ 12 18 และ 24 ก็คือ2คูณ3คูณ2คูณ1คูณ3คูณ2นั้นตัวเลขเนี่ยยังง่ายแล้วก็เล็ก เราก็จะใช้การจับกลุ่มนะคะ2คูณ3คูณ2ได้ 12 และข้างหลังคือ3คูณ2เป็น 6 แล้วเอา 12 มาคูณกับ 6 เป็น 72 หากเราใช้วิธีนี้เราจะคิดเลขได้เร็ว แล้วก็ไม่ค่อยผิดนะคะ เราลองมาดูอีกสักข้อหนึ่งนะคะ หาครนของ 10 24 แล้วก็ 40 เหมือนเดิมตั้งหาร เนื่องจากเป็นเลขคู่เราใช้ 2 เลยนะคะ 2 50 แล้วก็ 12 แล้วก็ 20 ตรงนี้เนี่ยอะไรนะที่จะหารได้อย่างน้อย 2 ตัว แม่ 5 5 1 5 12 ไม่ได้ดึงลงมา 5 4 20 แล้วก็ใช้แม่ 4 นะคะ 1 นี่ดึงลงมา 4 3 12 แล้วก็ 4 1 4 หารต่อไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยครนของ 10 24 แล้วก็ 40 เราก็คูณทั้งหมดนี่เลยนะคะ ก็คือ 2 คูณ 5 คูณ 4 คูณ 1 คูณ 3 แล้วก็คูณ 1 จับคู่อีกเพราะว่ายังเป็นตัวเลขที่ไม่เยอะนะคะ 2 50 แล้วก็ 4 3 12 คูณกันได้ 120 เราใช้เทคนิคนี้ในการคิดเลขจะทำให้เราคิดได้ไว และลดข้อผิดพลาดได้นะคะ แต่ถ้าหากโจทย์เนี่ยให้เราหาครนตัวเลขเยอะๆ เป็นหลักร้อยหลักพันเนี่ย การใช้หารสั้นในการหาเนี่ยก็จะสามารถทำได้ง่ายๆเช่นกัน ยกตัวอย่างเช่นหาครนของ 81 231 และ 3,465 เราก็ตั้งหารเลย แต่ครั้นี้เนี่ยเราต้องสังเกตเพราะว่าทั้ง 3 ตัวนี้เนี่ยเป็นเลขคี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยแม่ 2 ใช้ไม่ได้แน่ๆ เราไปดูแม่ 3 วิธีที่จะเช็คว่า 3 หารตัวเลขใดๆเนี่ยลงตัวไหม ก็โดยการเอาตัวเลขนั้นเนี่ยบวกกันนะคะ แล้วก็ดูว่าผลลัพธ์เนี่ยหาร 3 ลงตัวไหม ยกตัวอย่างเช่น 81 แล้วเอา 8 บวก 1 ได้ 9 9 หาร 3 ลงตัว แปลว่า 81 หาร 3 ลงตัวแน่ๆ 231 เอา 2 บวก 3 บวก 1 ได้ 6 6 หาร 3 ลงตัว แปลว่า 231 หาร 3 ลงตัว 3,465 ก็คือ 3 บวก 4 บวก 6 บวก 5 ได้ 18 ซึ่งก็หาร 3 ลงตัว แปลว่า 3,465 หาร 3 ลงตัวแน่นอน ลองดูเลยค่ะ หารเลยค่ะ เพราะฉะนั้นใช้แม่ 3 หาร อันนี้ได้ 27 ได้ 77 แล้วก็ได้ 1,155 จากนั้นเราก็จะต้องหาตัวที่หารได้อย่างน้อย 2 ตัว KruYunใช้แม่ 11 นะคะ อันนี้ไม่ได้ดึงมา 27 อันนี้ได้ 7 ครั้ง อันนี้ 105 แล้วจากนั้นก็ใช้แม่ 3 นะคะ 3 9 7 ไม่ได้ดึงลงมา แล้วก็ได้ 35 แล้วก็ใช้แม่ 7 อีกนะคะ ดึง 9 7 1 7 7 5 35 หารต่อไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นครน.ของ 81 231 และ 3,465 ก็เอาทั้งหมดคูณกันเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งตัวเลขอันนี้ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นก็ลองคูณในกระดาษ คำตอบออกมาได้ 31,185 นะคะ เราจะเห็นว่าการหาครน.โดยการใช้หารสั้นเนี่ยมันไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะ แต่ที่สำคัญเราจะต้องท่องสูตรคูณเนี่ยอย่างคล่องนะคะ และเราจะต้องมีทักษะในการหารที่แข็งแรงมากๆด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะในการติดตาม Math Chats by KruYun หากชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ